อันนี้สตาร์ทที่ตั้งแต่ 15 ล้านบาทแล้วอันเนี้ย VYB อันเนี้ยเรามีแล้ว ตัวนี้เราจะเรียกว่า Design District โอ้ยมีนี่ด้วยอ่ะ
ถ้าตัวเนี้ย12,800แลม
อ๋อแลมเนาะไม่บาท
ใช่ไม่บาท
สวยมาก
จริงมากแม่
โอ้ my god
ไปค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมางานเปิดตัวอสังหาอีกงานหนึ่งไปดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะคะ อยู่downtown อันนี้สตาร์ทที่ตั้งแต่ 15 ล้านบาท อันเนี้ย VYB อันเนี้ยเรามีแล้ว VYB อันนี้ก็ไม่แรง อันนี้อยู่ตรง Business Bay มาดูไบ Design District ทุกคน วันนี้เราก็จะมาจัดการเรื่อง Art Gallery ให้เสร็จกับอีกหนึ่งบทบาทใหม่ของพี่คีมาทุกคนเป็น Organizer จนล่าสุด ไปดูกัน ตัวนี้เราจะเรียกว่า Design District อันนี้ก็จะเป็น area ของแบบ Art Gallery แล้วก็พวกแฟชั่นที่เป็น High End Jewelry อะไรเงี้ยแล้วก็ศูนย์ตั้งที่เป็นเกี่ยวกับ Architecture สร้างบ้าน Interior ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณนี้หมดเลยนะไปค่ะ ทุกคนตอนนี้นะก็อยู่ที่ร้านรูปภาพ artist เป็นคนไทย เป็นแนวแบบ
อันเนี้ยเป็นเซตนี้ได้
รูปภาพกึ่ง NFT แต่ตอนนี้ก็คือขายแต่รูปภาพอย่างเดียวก่อน
ก็คือทุกอัน แต่น่ารักเนาะ
ราคาน่ารัก4,800เบาๆนี่
แต่สีก็ดูนะ
35ก็มีนะ ราคาย่อมเยาเอลถ้าพี่อยากเอาอันนี้กลับได้ปะลิง
ได้ฟรีที่ไทยก็มี
อ๋อมีสาขาไอคอนสยามค่ะ
ใช่
เออเนี่ยน่ารัก
ตัวเนี้ยมันจะมีประมาณ19ตัว มีแค่แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตอะเขาจะมีแจก
อืม
AirDrop ให้ลูกค้าที่ถือแบบว่าพวกเนี้ยไว้อยู่
นี
ใช่
่
จริงๆมันมีสามไซส์
สามไซส์
ใช่
แต่แบบไอ้นั่นอะสวยเขาเรียกว่า Bearbrick ปะ
ใช่ Bearbrick แล้วเดี๋ยวเขาจะมี Bearbrick เข้ามาอีกถ้าตัวเนี้ย12,800แลม
อ๋อแลมเนาะไม่บาท <laughs> โอเคแล้วอันเนี้ยลิงอะเท่าไหร่
ใช่ไม่บาท ลิง 52,000
ลิงน่ารัก บาท
แลม
อ๋อแลม ราคา
ไม่บาทสิ
เออแลมนะ ตอนนี้เราคุยกัน rate แลมนะทุกคน โอ้ยมีนี่ด้วยอ่ะน่ารักอะทุกคน นี่ Wow nice Oh actually I didn't expect this วิวดีมาก อันนี้ใกล้กับที่ทำงานนะไม่เห็นวิวปาล์มเลย
คือแบบซึ่ง
วิวแบบจึ้งมาก
เดินไปทำงานได้
ไปยอเสร็จแล้วไปเรียนไปยอ
บาลาตี้ต่อเออโอเคครบ
จริง Living room เหรอ
หนูว่า living น่าจะตรงนั้น ตรงนี้น่าจะโต๊ะกินข้าวหนูว่า living อ่ะหนู
อ่ะไม่เป็น living kitchen ขอดูห้องนอน มันเป็นสัดส่วนอะ สัดส่วนดีมาก ดูดิวางได้เลยอะ
ใช่
วางเตียงได้ค่ะ ไม่สัดส่วนดีมาก มีห้องนึง master
สวยมากอะ
เออสุดจริงวิวจริงมากแม่ เห็นที่ด้วยนะบัววิวจริง
โอ้ my god.